สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel mn ford เช่นเคยค่ะ วันนี้พามาดูนะคะ กระบะ Ford Ranger เป็นรุ่น XLS ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 924,000 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็นัตตี้นะคะยังจัดแต่งให้เต็มแบบคันนี้เลยแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้านะคะ Channel mn Ford ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ เรามาดูชุดแต่งของเจ้าคันนี้กันเลย หลักๆเลยชุดแต่งหน้าค่ะที่ลูกค้าจะเห็นนะก็จะมีเป็นชุดแต่งหน้าแปลงหน้า Raptor กับชุดแต่งนะคะที่เป็นหน้า Victor แบบนี้เลย ตัวชุดแต่งหน้า Victor จะเปลี่ยนกระจังหน้า แล้วก็ได้สเกิร์ตกันชนหน้ากับคิ้วล้อนะ เราไปดูกันทีละชิ้นกันเลยนะ ตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าทรงแลนดอน เขาจะมีเป็นไฟนะคะที่เป็นไฟ LED รูปทรงตัว U ให้ทางด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งสีฟ้าแบบนี้แล้วก็สีขาวลูกค้าเลือกสีได้นะคะ ตกแต่งด้วยมามัดแต่งสีเงินสวยๆ ให้แบบนี้เลย และไฟ mini light ทางด้านบนค่ะ เป็น LED สีขาวเลือกสีได้นะ มีอีกสีหนึ่งให้เลือกที่เป็นสีส้ม ตัวกระจังหน้าจะมาเป็นสีดำเงา แล้วก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์คาดสีแบบนี้เลยค่ะ สเกิร์ตกันชนหน้าชุดแต่งของ Victor นะ คันนี้ลูกค้าให้ทำสีนะคะ เป็นสีดำเงาทั้งชิ้นเลย เพื่อที่จะได้เข้ากันกับตัวกระจังหน้าที่เป็นชุดแต่ง แล้วก็ตัวสีของตัวรถที่เป็นสีดำเงาให้แบบนี้เลยนะ แต่ถ้าใครอยากได้อารมณ์แบบดุดันนะคะ หรือว่าอยากได้ที่มันตัดกับสีของตัวรถ แนะนำนะคะ ให้นัตตี้ทำเป็นชายทางด้านล่างนี้เป็นสีดำด้านก็ได้ค่ะ อะคริลิก Ranger ตัวนูนทางด้านบนค่ะ สีดำเงาติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ให้ฝากระโปรงเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไฟหน้าของรุ่นนี้เป็นไฟหน้า LED สีขาวนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ C-clamp ค่ะ Daytime Running Light ตัวนี้เดี๋ยวจะเหลือติดตัวครอบไฟหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ ทางด้านข้างค่ะ ชุดแต่งคิ้วล้อของ Victor นะ ตัวงานมาเป็นสีดำเงาหรูหราสวยๆให้แบบนี้เลยขนาดเขาจะใหญ่กว่าของ Raptor นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้ว 5 นิ้วได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ คันนี้ช่วงล่างเดิมๆค่ะ ลูกค้าเจ้าของรถนะคะ เน้นสมรรถนะการขับขี่แบบเดิมๆเลย แต่นัตตี้ก็เปลี่ยนให้นะ เป็นทรงออฟโรดนะคะล้อแม็กกับยางล้อจะเป็นขอบ 20 ค่ะ เป็นของแบรนด์ Oasis เลือกลายได้นะคะ เลือกสีได้ด้วยเนาะเพราะว่าตัว Oasis อะลายเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสีดำเงาดำด้านนะคะ หรือเป็นสีเทาก็มีสวยๆทุกลายเลยรัดเข้ากันกับยางตัวนี้จะเป็นยางดีเซนติค่ะ 275 55 R 20 ยางตัวนี้นัตตี้จัดแนะนำนะคะ ลูกค้าของนัตตี้ m&n Ford ทุกคันเลยว่าคือใส่เป็นตัวนี้ก็พอวิ่งได้ทุกสภาพถนนและเขายังวิ่งดีที่ทางเรียบด้วยเสียงเขาจะไม่ค่อยดังนะคะ ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะ รุ่น XLS กระจกมองข้างจะมาเป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลย และระบบปรับไฟฟ้าค่ะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้รอบคันเลย คันนี้ลูกค้าให้ติดตั้งเป็นนะคะ3บานหน้า 60% 3บานหลัง 80% ค่ะ ก็ได้อารมณ์นะคะ ความแตกต่างกันที่เป็นแบบนี้เลยนะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ ข้อดีของเขานะจะช่วยระบายความร้อนได้ดีกว่าฟิล์มปกติ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการแบบ ให้ความเป็นส่วนตัวในห้องโดยสารด้วยเวลาเรา อยู่ทางด้านนอกอะค่ะ มองเข้าไปทางด้านในมันจะดูมืด แต่ถ้าอยู่ในห้องโดยสารขับรถอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะมันจะใสเคลียร์และสบายตามากๆเลยราวหลังคาทางด้านบนสีดำเงาค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ รวมไปถึงครอบฝาถังน้ำมันก็สีดำเงา ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนมีประโยชน์เลยทีเดียวค่ะ และทางด้านข้างค่ะ ชุดแต่ง Victor นะคะ อีกหนึ่งชิ้นจะเป็นกาบข้างประตูตัวนี้ก็ช่วยนะคะ กันรอยได้เช่นเดียวกันนะ บางทีเราไปเปิดประตูอะค่ะ แล้วเราไม่เห็นเนาะว่าแบบมีเสาหรือมีอะไรตัวนี้ก็จะช่วยรับแรงกระแทก ก่อนได้เลย ก็จะไม่โดนสีของตัวรถนะคะ ถัดมาทางด้านท้ายกันบ้าง สติกเกอร์นะคะ ติดตั้งให้อารมณ์สวยงามแบบนี้เลยนะ มีลายสัตว์โคนด้วย ถ้าชอบนะคะ เลือกได้เลยมีเป็นร้อยนะคะ ขอดูลายนะคะ เพิ่มเติมกับนัตตี้ได้เลยนะ roll bar เหล็กตัวนี้จะเป็นของ Outlander รุ่น Hunter ถ้าดูรีวิวนัตตี้นะคะ ใครที่ติดตามนัตตี้ไว้แล้ว จะเห็นหลาย ๆ คันที่ใส่เป็น roll bar ของ Outlander ตัวนี้ เขาได้อารมณ์แบบคนละแบบกับตัวท่อเดี่ยวนะ อันนี้จะเป็นท่อคู่ได้อารมณ์แบบมันดูหล่อเนาะ มันดูหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีไฟถอยที่เป็นไฟ LED นะคะ เป็นไฟส่องสว่างทางด้านท้าย LED สีขาวมาให้ด้วยนะ อัปเกรดไฟท้ายให้เป็นแบบ Full LED สวย ๆ เลยค่ะ ติดตั้งเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้าน ครอบฝาปิดกระบะท้าย Ford ที่มาพร้อมกับฟอนต์ Ford ทำเป็นสีดำเงาสวย ๆ เลย ทางด้านท้ายนะคะคำว่า Ranger คันนี้เหลือติดเพิ่มเติมนะคะ เป็นอะคริลิก Ranger ตัวนูนนะ กันชนท้ายเหล็กค่ะ ของ Outlander แบรนด์เดียวกันกับตัว roll bar เลย ตัวนี้จะเป็น Outlander รุ่นการ์ดค่ะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงสวยๆ โดดเด่นให้แบบนี้เลย แล้วเขาจะมีเป็นไฟถอยค่ะ ที่เป็นไฟ LED สีขาว ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของคันนี้นัตตี้มีสไตล์การแต่งนะคะ เยอะมากๆเลยเพราะว่าลูกค้า m&n Ford ค่ะสไตล์การแต่งก็จะแตกต่างกันเนาะชอบแบบไหนเลือกได้อยากได้แบบไหนเลือกได้เลยนะ หรือว่าอยากจะขอคำแนะนำจากนัตตี้ก่อนได้เลย ช่วยกันคอมเมนต์ให้นัตตี้ได้เลยนะคะ ทางด้านใต้นี้นะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลย หรือว่าอยากติดต่อหานัตตี้ก็ช่องทางการติดต่ออยู่ทางด้านล่างนี้ เช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยสนใจรถฟอร์ดชุดแต่งดีมีคุณภาพนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้สำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับนัตตี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ